เพื่อนผมเนี่ยที่รวยๆคนที่ประสบความสำเร็จลูกศิษย์ที่รวยๆเนี่ยไหว้ที่นี่ทุกคนนะครับถวายที่เป็นพันพวงเป็นหมื่นพวงนะครับเห็นมาเยอะมากๆนี่ครับเรามาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่แบบคนรวยนะครับ มามูที่นี่กันเยอะมากนะครับ ผมทำรายการนี่ คนมวยเอ้ยคนมวย คนรวยมันมูที่ไหนนะครับ คนรวยมามูที่ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ ซึ่งเนี่ยที่ผมพามาเนี่ยคือโหผมบอกเลยนะครับว่าวัดพระธาตุดอยคำเนี่ยเป็นวัดที่ เพื่อนผมเนี่ยที่รวยๆคนที่ประสบความสำเร็จลูกศิษย์ที่รวยๆเนี่ยไหว้ที่นี่ทุกคนนะครับไหว้ที่นี่ทุกคนฉะนั้นน่ะใครที่อยากจะรวยนะครับผมว่าต้องมาไหว้ที่นี่นะครับ แนะนำเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูไหว้ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในกัน นี่ครับแล้วคนรวยนะครับเขามามูที่นี่กันนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับวัดพระธาตุดอยคำเนี่ยนะครับ เทคนิคการไหว้นะครับสิ่งสำคัญคืออย่าลืมนะครับ ไปไหว้ที่ปู่แสะย่าแสะก่อนนะครับ ไปไหว้ที่ปู่แสะย่าแสะก่อนนะเพื่อขอเปิดทางนะครับ เปิดทางทำให้แบบเราสามารถเข้ามาไหว้หลวงพ่อทันใจได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วมาขอหลวงพ่อทันใจเนี่ยเคล็ดลับสำคัญนะครับ คือการนะครับ เราต้องนั่งอยู่ที่หน้าข้างหน้าสุดเลยนะครับ ข้างหน้าสุดนั้นแล้วสบตาท่านนะครับ แล้วขอพรเนี่ยว่าถ้าทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะขอนะครับมาถวายนะครับ ดอกมะลินะครับ50พวงขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะขออะไรนะครับ อยากจะถวายเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับคนนะครับ แต่ผมนะครับเจอคนที่สำเร็จนะครับมาไหว้ที่นี่ถวายที่เป็นพันพวงเป็นหมื่นพวงนะครับ
ถ่ายภาพรวมตรงไหน
เห็นมาเยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นคนรวยเขามามูที่นี่กันนะครับ ใครที่แบบอยากจะมามูนะครับ ลองมาไหว้ที่นี่ดูถ้าใครที่มูแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ แล้วถ้าครั้งหน้าผมจะไปมูที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับว่าเราจะพาคนรวยเขาจะไปมูที่ไหนกันนะครับ